โอเคพี่บิ๊กเอาไม้จิ้มฟันมาทำไมเพิ่งกินข้าวเสร็จเหรอพี่บิ๊ก
อันนี้แหละครับคืออุปกรณ์ในการผสมเกสรดอกวานิลา
<laughs> ยังไงพี่เออ
ปกติแล้วในธรรมชาติเนี่ยหลังจากที่เวลาเขาอยู่ในป่าใช่ไหมครับเขาจะมีผึ้งเฉพาะถิ่นถิ่นกำเนิดเขาคือเม็กซิโกนะครับที่จะมาผสมดอกวานิลาให้ได้
อ่า อ๋อ
แต่เนื่องจากว่าดอกวานิลาเนี่ยเป็นดอกไม้ที่พิเศษมากมันบานได้แค่แป๊บเดียวครับรอมาทั้งปีเพื่อมาบานวันนี้วันเดียวตอนเช้าบานนะครับตอนสายตอนบ่ายดอกจะเริ่มหุบแล้วผึ้งชนิดนี้ตาไม่ค่อยดีครับพอดอกหุบไม่เห็นหนึ่งร้อยดอกที่บานอยู่ในป่าเนี่ยจะถูกผสมตามธรรมชาติได้แค่ หนึ่งถึงสอง ฝักแค่นั้นเอง
โหน้อยมาก
มันเลยเป็นของที่หายากมากครับ
อ๋อ
ตอนนี้นะครับเราไม่ต้องอาศัยผึ้งแล้วเราใช้ไม้จิ้มฟันเนี่ยนะครับมาช่วยมันผสมเกสรได้อ่ะมาดูวิธีการนะครับอย่างแรกเลยคือดอกไวลาเนี่ยก็คือดอกกล้วยไม้ที่จะมีห้ากลีบแบบนี้เราสนใจแค่ตรงกลางตรงนี้ที่จะมีเกสรอยู่นะครับถ้าเราฉีกกลีบแบบนี้ออกนะครับเราจะเจอเกสรมันจะมีเกสรตัวผู้อยู่ข้างบนนะครับคือหัวเล็กๆตรงนี้ถัดมาตรงนี้เขาจะมีแผ่นปิดเพื่อไม่ให้ตัวผู้มาเจอกับตัวเมีย
ไม้จิ้มฟัน อ่า ตรงนี้อ่า
แล้วข้างใต้แผ่นปิดนี้ก็จะมีเกสรตัวเมียแอบอยู่
ครับ
หน้าที่ของเรานะครับเราจะใช้ไม้นี้เปิดแผ่นตรงนี้ขึ้น
อ่า
แล้วกดให้ตัวผู้กับตัวเมียลงมาเจอกันแบบนี้ดอกหนึ่งใช้เวลาผสมแค่ห้าวินาทีถึงสิบวินาทีแค่นั้นเอง
ห้าวินาที อ๋อ
ครับ
พี่บิ๊กใช้ระบบน้ำอะไรยังไงบ้างฮะ
ที่นี่เป็นระบบน้ำอัตโนมัติที่จะตั้งเวลานะครับในช่วงแรกที่ทำสวนเราต้องการความชื้นเยอะๆเพราะนั้นใช้เป็นหัวพ่นหมอกแต่ปัญหาคือหัวพ่นหมอกอะรูมันเล็กมากนะครับน้ำที่ผมใช้เป็นน้ำบ่อเพราะฉะนั้นตะกอนดินมันเยอะมันก็จะมาอุดตันหัวบ่อยเราก็ลองมาหลายหัวครับเปลี่ยนมาเรื่อยๆจนมาจบที่หัวนี้ครับเป็นหัวมินิสเปรย์นะครับพ่นละอองน้ำลงมาต้นต่อต้นโดยที่เม็ดน้ำจะใหญ่หน่อยแต่ว่าความฟุ้งกระจายก็ยังเยอะอยู่นะครับแบบนี้หัวตันน้อยครับ
ครับ อืม อ๋อ อ๋อตันน้อยแล้วก็แบบ ให้ความชื้นพอดี
ใช่ครับ
นะครับ